ยามเช้าครับ วันนี้ก็วันเสาร์สบายๆนะครับ วันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะเรื่องนี้ Nintendo Switch นะ เครื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะเห็นอยู่ว่า ผมมีเครื่องไอเนี้ยหลายเครื่องมากนะ ตั้งแต่สมัยยุคโควิดโควิดเนี่ยก็คือช่วงที่แบบว่าโควิดเนี่ยช่วงโควิดใช่ไหมโควิดเมียผมเนี่ยภรรยาผมก็เป็นคนซื้อให้ด้วยนะ ตอนนั้นอะซื้อแต่เป็นMario Odyssey นะ ตอนเนี้ยคือผมก็มีอาการเดิมก็คือเครื่องที่ผมซื้อมาแล้วใช่ไหมผมตอนเนี้ยผมลงขายแล้วนะ แล้วก็ขายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือแค่เอามาพูดให้ฟังว่า คือถามว่า เครื่องไหนคุ้มที่สุดในสมัยเนี้ยคือแบบผมจะบอกยังไงดีอ่ะมันแบบว่ามันไม่มีเครื่องที่คุ้มที่สุด คือจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราเครื่องเนี้ยมันโอเคในยุคนี้นะ แต่พอทีเนี้ยพอยุคสมัยก่อนก่อนโควิด ผมว่าเครื่องเนี้ยโอเคนะ แต่พอทีเนี้ยพอเวลาผ่านไป ทุกวันนี้ผมเล่นบนเครื่องนี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เพราะว่าเกมมันคือเกมแนวเดียวกัน หรือว่าเกมเครื่องเนี้ยมันจำลองอีมูได้นะครับ อันนี้ก็บางทีบอกว่าเฮ้ยแม่งเล่นเถื่อน เครื่องเนี้ยผมก็เล่นเถื่อนนะ เนี่ยเกมเนี้ยเห็นปะ Tears of the Kingdom เนี่ย ผมก็เล่นเถื่อน เกม Tears of the Kingdom ผมก็เล่นเถื่อนนะเนี่ยที่ลงไว้เนี่ย แล้วก็ บนเครื่องเนี้ยผมก็เล่น Tears of the Kingdom เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นเถื่อนเหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันเลย พอมันไม่ได้ต่างกันในนี้ก็เลยทำให้ตัวผมเองเนี่ย เกิดอาการกลับมาอีกครั้งคืออาการเบื่อ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเราอิ่มตัวกับเครื่องเกมแล้วไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแปลกมาก คือไอ้สองตัวเนี้ย คือไอ้สองตัวนี้คือดั้งเดิมของผมเลย คือผมไม่คิดที่จะขาย อย่างเครื่องเนี้ยอยู่กับผมมาประมาณเกือบ ถ้า 3DS เนี่ยไปเสร็จได้อยู่กับผมประมาณเกือบ 2 ปีละ ผมไม่คิดจะขายเท่ากับสวิตนะ แล้วก็เครื่องนี้ด้วย เครื่องวีต้าเนี่ย ผมเปลี่ยนโฉมเฉยๆนะ แต่คือประเด็นอะผมไม่คิดที่จะขายเช่นกัน เปลี่ยนโฉมนี่คือเปลี่ยนโมเดลจากรุ่น 1000 เป็นรุ่น 2000 แล้วก็คือไม่มีอารมณ์ที่คิดจะขาย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าตรงกันข้ามกับ Nintendo Switch เนี่ย หรือว่าทุกวันนี้มันมีอีมูที่แบบมันเหมือนกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็คือเกมมันก็มีแล้วเนี่ยเห็นปะคือแต่ว่าตรงกันข้ามคือมีจริง แต่ว่าไม่ค่อยอินอะไม่รู้ว่าผมดัดจริตหรือยังไงไม่รู้นะ หรือว่าอิ่มตัวก็ไม่รู้ แล้วรวมถึงเวลาเนี่ย ล่าสุดก็ที่เราคุยกันไปนะ ว่าผมไปสั่งพอร์ตตัวเนี้ยมา คือจริงๆแล้วอยากทำนะ อันนี้พูดตรงๆว่าอยากทำมาก ไอ PSP Go ใส่อะแดปเตอร์ M2 เนี่ยอยากทำมาก แต่พอเสร็จปุ๊บผมมานั่งดูเวลาหรืออะไรต่างๆ ตรงกันข้ามเลยคือ ไม่มีเวลาทำก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมนะครับ คือมันอยากทำนะแพลนเต็มหัวมากเลยคือ อยากทำเครื่องนู้นอยากทำเครื่องนี้อะไรต่างๆ แต่พอเราจะทำจริงๆกับตรงกันข้ามคือไม่มีเวลาทำเนี่ย Tears of the Kingdom เหมือนกันนะเข้าให้ดู ไหนดู ทั้งสองเครื่องเลย เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมหรือผมเบื่อไม่รู้นะ นี่เห็นไหม Tears of the Kingdom เหมือนกัน นี่กำลังโหลดอยู่ ซึ่งเล่นบนเครื่องเนี้ย ก็เป็น Tears of the Kingdom ในภาคของ Switch เช่นกัน ผมก็เลยแบบ เบื่อ เกิดอาการเบื่อๆกับตัวเองมากๆนะครับ รวมถึงบางทีเราซื้อของมาของบางชิ้นเนี่ย เราคิดว่าเราจะได้ใช้ แต่เราตรงกันข้ามเรากลับไม่ได้ใช้ พอเก็ตไหม เราตรงกันข้ามเราอยากใช้ แต่ตรงกันข้ามเรากลับไม่ได้ใช้ เช่น นี่เห็นไหมมันเล่นได้เหมือนกัน เห็นไหมก็เลยแบบว่า น่าจะเป็นอาการเบื่อกับคนที่อายุเลข3นะครับ <laughs> สำหรับผมนะ เบื่อเบื่อหน่ายๆก็เลยเฉยๆละ ทุกวันนี้ก็เลยว่า แล้วความสุขเราอยู่ที่ไหนวะ <laughs> พอมาพูดกับตัวเองแล้วแบบขำๆนะ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรหรอก คือก็แค่บอกว่าเบื่อเบื่อกับการทำเกมเล่นเกมอะไรประมาณเนี้ยโอเค ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็วันนี้ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เรื่องเราไม่มีเวลาในการทำอะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสวิต V1 ในการที่ส่งให้ลูกค้า เพราะต้องการ test เครื่องก่อนที่จะนำส่ง โอเค ประมาณนี้